ลองทำดูนะ ไหว้เจ้าที่กลางบ้าน เพียงปีละครั้ง ง่ายๆแค่สามขั้นตอน เสริมฐานะให้ผู้อยู่อาศัยดีนักแล ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ การไหว้เจ้าที่กลางบ้าน ก็เหมือนเป็นการไปลามาไหว้ เป็นธรรมเนียมของคนไทย หรือเรียกว่าวิถีปฏิบัติจนเคยชิน ผู้น้อยย่อมยกมือไหว้ผู้อาวุโสกว่า และไม่แปลกเมื่อเราทำการย้ายเข้าบ้านใหม่ หรืออยู่บ้านหลังนั้นมาสักพักแล้ว เราก็ควรจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็น เพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็น ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ เราผู้อยู่อาศัยต้องทำการขอขมา งดโทษแก่ตัวเองและครอบครัว เพื่อให้ตนและครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุขภายในบ้านน้อยๆของเรา วันนี้จึงจะมาแนะนำวิธีไหว้เจ้าที่กลางบ้าน เราควรจะไหว้อย่างไร ใช้อะไรในการไหว้บ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับสิ่งที่ต้องเตรียม ก็จะมีเทียนหนึ่งคู่ ธูปห้าดอก น้ำหนึ่งแก้ว ดอกดาวเรือง หรือพวงมาลัยก็ได้ แล้วก็ผลไม้เป็นชนิดใดก็ได้ แต่ควรจะเป็นผลไม้มงคล อย่างเช่นส้ม กล้วย องุ่น แอปเปิ้ล ลิ้นจี่ สาลี่ ลูกพลับ ทับทิม อย่างนี้เป็นต้น คราวนี้เรามาดูวิธีการไหว้เจ้าที่กลางบ้านกันเลยนะครับ หนึ่ง ตัวผู้ไหว้เอง ให้หันหน้าเข้าบ้าน หันหลังให้กับประตูบ้าน และให้นำของไหว้ทั้งหมดวางไว้บนผ้าขาวบาง สอง ให้จุดธูปเทียน พร้อมกล่าวขอขมาดังนี้ ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง วันนี้วันดีของข้าพเจ้า รวมทั้งบอกบ้านเลขที่ของตัวเองด้วยนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของใคร บอกชื่อนามสกุล เราจะทำการขอขมากรรมแก่ท่าน หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดพลาดไป ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่รู้และไม่รู้ก็ดี ขอท่านเมตตา และอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า และโปรดช่วยให้ข้าพเจ้า อยู่ที่บ้านเลขที่ เลขที่อะไรก็ว่าไป หลังนี้อย่างมีความสุข ราบรื่น เงินทองไหลมาเทมา จากนั้นก็ขอพรต่างๆตามที่เราปรารถนาได้เลยนะครับมาต่อที่ขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนั่นก็คือการปักธูปพอเราปักธูปเสร็จรอจนหมดแล้วค่อยทำการขอพรและกล่าวคำลาของไหว้และขอนำผลไม้ไปทานเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและคนในบ้านอย่างไรก็ตามถ้าเป็นไปได้ผู้ไหว้ควรไหว้สามเดือนครั้งหรือหกเดือนครั้งแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องแล้วแต่ความสะดวกของเจ้าของบ้านเองด้วยเอาเป็นว่าแนะนำเป็นฤกษ์สะดวกดีกว่านะครับทำไปมีความสุขไปอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเงินทองไหลมาเทมาอย่างแน่นอนถามว่าทำไมต้องไหว้เจ้าที่กลางบ้านด้วยก็เพราะว่าเจ้าที่ที่อยู่ในบ้านนั้นคือเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนซึ่งต่างจากศาลพระภูมิที่เป็นเจ้าที่ที่เราเชิญท่านลงมาเพื่อปกป้องรักษาการไหว้ดังกล่าวจึงเป็นการไหว้เจ้าที่ที่มีอยู่แล้วในตัวบ้านดังนั้นเราจึงควรไหว้ทุก สามถึงหก เดือนต่อครั้งเพื่อเป็นการขอขมาในบางครั้งที่ทำอะไรล่วงเกินไป โดยสามารถไหว้ได้เองทุกเวลาเที่ยงของวันอังคารและวันเสาร์เพราะเชื่อกันว่าเป็นวันรับนั่นเองคราวนี้ผมจะพามารู้จักกับการไหว้เจ้าที่ตามความเชื่อของคนไทยกันนะครับการไหว้เจ้าที่เป็นความเชื่อของคนไทยที่อยู่คู่กันมานานแล้วโดยนับเป็นความเชื่อทางจิตใจอย่างหนึ่งว่าก่อนทำสิ่งต่างๆหากไหว้เจ้าที่เจ้าทางในพื้นที่บริเวณนั้น ก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างออกมาราบรื่นไม่มีปัญหาหรือความขัดข้องอันใดตามมาภายหลังเรื่องราวนี้จึงอยากพาไปแนะนำเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องรู้เมื่อเราจะทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อการปฏิบัติอย่างถูกต้องกันนะครับ หนึ่ง การไหว้เจ้าที่จริงๆแล้วการไหว้เจ้าที่นั้นไม่ได้มีกำหนดตายตัวว่าต้องไหว้ในช่วงเวลาใด แต่คนส่วนใหญ่มักนิยมไหว้ในช่วงเช้าด้วยความเชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีซึ่งขั้นตอนการไหว้ในกรณีมีศาลเจ้าที่ให้ทำความสะอาดให้สะอาดก่อนทุกครั้งจากนั้นทำธูปห้าดอกและของไหว้อื่นๆอาทิอาหารคาวหวานน้ำเปล่าผลไม้และพวงมาลัยสดมากราบไหว้ด้วยการสวดบทคาถาไหว้เจ้าที่หากใครไหว้ทุกวันแนะนำว่าต้องเปลี่ยนอาหารบ่อยๆด้วยของไหว้เจ้าที่ที่ควรต้องมีโดยเฉพาะการไหว้ในวันพระใหญ่หรือวันสำคัญหลักๆประกอบไปด้วยเทวรูปองค์เจ้าที่หรือแท่นบูชากระถางธูปเครื่องหอมต่างๆข้าวสารมีช้อนและตะเกียบด้วยน้ำสะอาดน้ำชาหรือเหล้า อาหารคาวต่างๆผลไม้ และขนมหวาน และสำหรับคนไทยเชื้อสายจีน ต้องมีกระดาษเงิน กระดาษทอง และพวงมาลัยหรือดอกไม้เพิ่มเติมด้วย ทั้งนี้สิ่งของต่างๆ ควรเป็นไปตามกำลังทรัพย์ของผู้ไหว้ด้วย การไหว้เจ้าที่ให้ร่ำรวยนั้น ต้องขอบอกว่า ความร่ำรวย ใครๆก็ชอบ การไหว้เจ้าที่ให้ร่ำรวย มีหลักง่ายๆคือ เวลาในการไหว้สำคัญ ควรเลือกเวลาตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ถึง สิบนาฬิกาเก้านาที ของไหว้ก็ประกอบไปด้วย พวงมาลัย ดอกไม้หอม ผลไม้ห้าชนิด น้ำสะอาด ธูปและเทียน สำหรับการวางโต๊ะไหว้ ให้วางบริเวณหน้าบ้าน หรือดาดฟ้า เพื่อไม่ให้มีสิ่งใดมาบดบัง จากนั้นรอให้ธูปดับสนิท จึงนำของต่างๆที่ไหว้ไปบริจาคเป็นทาน อย่าเก็บไว้รับประทานเองเด็ดขาด สำหรับการทำสิ่งที่ช่วยให้สบายใจ อย่างการไหว้เจ้าที่ จะสร้างความรู้สึกที่ดี ต่อตนเองและครอบครัว ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข เมื่อจิตสบาย กายก็มีกำลังในการทำสิ่งต่างๆต่อไปด้วยนั่นเอง ลองหาเวลาไหว้กันดูนะครับ เพียงปีละหนึ่งครั้งเอง เพื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น ราบรื่นขึ้น ลองดูกันนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ